นะครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมา เปิดแบ่งนะครับนกต่อเก่านะครับเพิ่งไปจัดมานะครับ <coughs> ตัวนี้เป็นนกต่อเก่านะครับอายุกงห้าปีกว่านะครับเฉลยนี่ สองร้อยอัพครับตัวนี้แต่เจ้าของไม่ได้ค่อยได้เล่นนะครับพักหลังมานี่เลี้ยงไว้ใน อ่ะ กระโจมแคบๆนะครับหามันก็เลยไม่สวยนะครับแต่จวดนะครับใครสนใจเอาไปไล่เรือนะครับตัวนี้ ผมรับประกันเรื่องคารมนะครับเวลานกเข้านะครับ เสียงจี๊ดมากนะครับผม เนี่ยครับผมยืนถ่ายใกล้ๆนะครับ ใครสนใจอยากได้ไล่เรือนะเอาไปไล่เรือเองนะครับผม จวดมากลงปีก ทั้งวันนะครับตัวนี้ถ้านกอยู่ใกล้ๆนะครับผม นี่ครับเสียงประมาณนี้เลย เก่าๆเลยสภาพก็ไม่สวยมากเท่าไหร่นะครับ เจ้าของดูแลไม่ค่อยดีนะครับผม แต่นกคุณภาพนะครับผมตัวนี้ นะครับ ชื่อเจ้าตาลครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะเอานกมาเทียบคูให้ชมนะครับผม ทั้งวันครับมีนกมาร่วมนี่ คารมนะครับ ทั้งขัดทั้งหนุนมีเรียกคำคูคำนะครับตัวนี้ เจ้าตาลเจ้าตาลนะเดี๋ยว ผมลองเอานกมาเทียบให้ฟังเสียงคูนะครับผม จวดครับไม่ต้องกลัว เพียงแต่เอาไปไล่เรือเองเพราะว่านกไม่ได้เล่น มาประมาณฤดูกาลหนึ่งนะครับผม เลี้ยงกินแต่ข้าวเปลือกอย่างเดียวนะครับน้ำเปล่านะครับผมไม่ได้บำรุง นะครับผม ลองเอานกมาเทียบดูนะครับ เสียง กลางลงนิดหน่อยนะครับแต่เสียงมันหองนะครับนกตัวนี้ เก๋าๆเลยเอาไปไล่เรือกันเอาเองนะครับผม เล็บเล็บสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ นกห้าปีกว่าเฉลยสองร้อยกว่านะครับ ตอนเจ้าของเขาเล่นอยู่ติดดีมากหมานนะครับตัวนี้ เจ้าของเขาไม่ค่อยมีเวลานะครับถึงได้มานะครับ รูปทรงก็ ประมาณนี้นะครับไม่สวยมากนะครับแต่ จิตใจดีมากนกนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ เจ้าตาลนะครับ อ่าขาดแค่อ่างครับคารมครบเครื่องถ้ามีอ่างนะครับ ขาดอ่างอย่างเดียวนะครับตัวนี้ เดี๋ยวก็ลงปีกเรียกทั้งวันนะครับ นี่ครับ คารมค่อนข้างหนานะครับตัวนี้ ดูคามครับ นะครับเก่าๆเลย กระดิกปีกละ เนี่ยครับนก นกต่อเก่าแล้วก็คือบองนกต่อเก่านะครับเอาไปไล่เลือกกันเอาเองนะครับใครชอบก็เอาไปนะครับ จวดๆนะครับ เนี่ยครับ หัวปักธรณีทั้งวันนะครับ เดี๋ยวชี้ขึ้นกว่านี้อีกนะครับ วงในไม่ต้องกลัวครับตัวนี้ <laughs> นกเขาแล้วไม่ออกยากนะครับ กำลังจวดเลยครับ ได้เอาไปบิ้วไล่แดดอีกสักหน่อยนะครับไล่ เรือสักหน่อยนี่ เนี่ยก็คืนครับผม ไม่นานนะครับนกสไตล์นี้นะครับ ไล่เรือไม่ยากนะครับ เพราะว่านกค่อนข้างคึกนะครับผม นะครับขนาดกินข้าวเปลือกอย่างเดียวนะครับกับน้ำเปล่า สองอย่างนะครับก็ยังจวดขนาดนี้นะครับตอนอยู่กับเจ้าของเดิมนะครับเพิ่งย้ายมานะครับนี่ยังจวดเลย นะครับปากธรณีละ เอาไข่ไวนะครับนกต่อเก่านะครับผม ผมขี้เกียจไล่ครับผมถ้าไล่ก็ไม่ไม่ยากหรอกครับเอาแขวนต้นไม้ ชักลอกไว้ก็ขันทั้งวันนะครับตัวนี้ เพียงแต่ไม่ได้ออกสนามจริงนะครับ กุกเดียวนะครับ นะครับอย่างเงี้ยทั้งวันถ้ามีนกอยู่ใกล้ๆนะครับเนี่ยเอานกมาเทียบใกล้ๆอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> นกอะไร หางยาวๆนะครับตื่นเลยครับผม <laughs> จวดนะครับผมรับประกันความจวด เดี๋ยวก็คูอีกนะครับนกขยับเป็นคูนะครับ เก่ามากนะครับตัวนี้เจ้าตาล นะครับ น่าจะเป็นนกกดตาแดงนะครับมานะครับ อ่ะครับเดี๋ยวมาชมนะครับลายสนับปีกหน้าตาหน่อยครับหางก็ปุ้นๆนะครับผม <laughs> อยู่ในกระโจมแคบๆนะครับ อ่านี่ครับดูหน้าตา นะครับข้างหน้าก็จะมีทะลองนิดนึงเพราะว่าเป็นกระโจมมันค่อนข้างคมนะครับนี่ครับ นะครับดูลักษณะ จวดๆนะครับไม่ต้องกลัวเอาไปไล่เลือกันเอาเองนะครับเพราะว่าผมเพิ่งได้ตัวมานะครับ นี่ครับนกห้าปีกว่าเฉลย รวมๆสองร้อยกว่าครับไม่ขาดตัวนี้นะครับ นี่ครับเอาไปไล่เลือกกันเอาเองนะครับผม ท่านใดสนใจนะครับ นกต่อเก่านะครับ เจ้าตาลนะครับ คารมผมรับประกันให้นะครับ มีคารมแน่นอนนะครับ อ่าโอเคครับผม ใครสนใจก็โทรมาสอบถามนกเขาใหญ่เพชรบูรณ์นะครับผมนี่ครับ คลิปนี้ก็จะปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับผมตอนนี้เรียกปักธรณีทั้งวันนะครับ ถ้ามีนกอยู่ใกล้ๆนะครับ แขวนกรงใกล้ๆกันนะครับ นกเข้าไม่ต้องพูดถึงครับผม <laughs> โอเคครับ